วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยังคะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจและกดแชร์คอนเทนต์นี้ออกไปด้วยนะคะ วันนี้มุกก็จะมาแบ่งปันความที่มุกนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอเครียดบ่อยๆใช่ไหมคะ หรือบางคนเนี่ยก็แบบเจอสถานการณ์อะไรต่างๆใช่ไหมคะ ที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคกับเราซะเหลือเกินนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมอบให้กับตัวเราเองได้ก็คือการตื่นมาแล้วยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจก วันนี้เรายิ้มให้กับตัวเองแล้วหรือยังคะ ถ้ายังเรามาฝึกยิ้มไปพร้อมๆกันสักหนึ่งนาทีนะคะทุกๆครั้งที่เรายิ้มเราจะมีความสุขมากใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ จงทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วความสุขมันจะส่งออกไปถึงคนรอบข้าง คนรอบตัวเราจะสัมผัสได้ถึงความสุข การมอบรอยยิ้มเป็นการให้ที่ง่ายที่สุด แต่มูลค่าของมันมหาศาลค่ะ อย่าลืมยิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับคนรอบข้าง และยิ้มให้กับโลกใบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ